อลังการนักร้องหนุ่มคนดังอึ้งถูกแม่ยกเปย์จัดหนักเนื่องในวันเกิด อลังการดาวล้านดวงมากๆสำหรับของขวัญวันเกิดของศิลปินขวัญใจแฟนคลับ ตรีชัยณรงค์ที่วันคล้ายวันเกิดวัย สามสิบสี่ ปี ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ไม่ได้จัดงานอะไรใหญ่โตมีเพียงไลฟ์สดร้องเพลงให้หายคิดถึงกันแบบเรียบง่าย แต่เหล่าแฟนคลับจัดเต็มไม่มีแผ่วส่งของขวัญไปให้ที่บ้าน ซึ่งเต็มไปด้วยมาลัยและดอกไม้ธนบัตร รวมถึงเค้กวันเกิดและสิ่งของต่างๆอีกมากมาย อีกทั้งยังมีมอเตอร์ไซค์รุ่นโปรดอีกหนึ่งคันที่แฟนคลับจัดส่งมาให้ถึงบ้าน เรียกว่าใครเห็นต้องร้องว้าว รวมทั้งตีถึงกับเซอร์ไพรส์ไม่คิดว่าแฟนคลับจะส่งมาให้มากมายขนาดนี้ ซึ่งตรีเผยความรู้สึกว่าตกใจมากครับ ตั้งแต่เริ่มมีของส่งมาที่บ้านทยอยส่งมาเรื่อยๆ เพราะปีนี้ตั้งใจจะจัดแค่ไลฟ์สดร้องเพลงง่ายๆในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนก่อนวันเกิดหนึ่งวัน ไม่ได้จัดงานจริงจัง ยอมรับว่าไม่ได้คิดว่าจะได้ของขวัญเลยจริงๆ แต่พอเห็นแล้วรู้สึกขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆครับที่ส่งมาให้มากมายขนาดนี้ ยิ่งเห็นคลิปที่ตัวแทนครอบครัว เค แอล ที คนรักตีนำสิ่งของที่จำเป็นไปแจกตามที่สถานที่ต่างๆ ยิ่งรู้สึกอบอุ่นใจ ก็อยากจะขอบคุณที่ยังรักตรีชัยณรงค์ที่ดูแลให้กำลังใจกันมาตลอดตั้งแต่วันแรกขอบคุณจริงๆจากใจครับ